วันนี้พามาดูวิธีการติดตั้งฟินหางของเครื่องบิน su30 นะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งก็จะมีปืนกาวแท่งแล้วก็ฉากอลูมิเนียมนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการยิงปืนกาวใส่ในตัวฟินหางนะครับ จากนั้นก็นำแท่นฉากนะครับผมมาวางกับตัวลำแล้วก็ฟินหางให้ตั้งฉากเลยนะครับ จากนั้นก็นำปืนกาวยิงรอบข้างให้แน่นเลยนะครับ ยิงทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเพื่อให้ฟินหางติดกับตัวลำให้แน่นสนิทที่สุดนะครับ เป็นปืนกาวแบบขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ก็รอให้แห้งนะครับผมจากนั้นก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ใช้ปืนกาวยิง แล้วก็นำไปติดตั้งตัวลำจากนั้นก็นำตัวแท่นฉากมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมมาวางให้ได้ฉากที่สุดนะครับ จากนั้นก็ใช้ปืนกาวยิงทั้งสองฝั่งให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ต้องยิงให้ได้สนิทเลยนะครับผม